บ้านคุณย่านะคะที่พระประแดงเนาะ วันนี้ก็คือยังไม่ได้กลับหลังจากบวชพระเสร็จเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นตัว Big Cleaning กันนะคะเพราะว่าคุณย่าอยู่คนเดียว แล้วก็พี่สาวก็ไม่ค่อยว่างนะคะ วันนี้เราจะคลีนบ้านใหม่ทั้งหมดเลย แต่ให้ดูสภาพบ้านกัน
ไม่เคยได้นั่งคุยกันหรอก คุยไม่เคยบอก ไอ้เคยอะไร
แล้วอย่างนี้กล้องนี้ถ่ายไม่ได้เหรอครับ
อันนี้เป็นห้องของคุณย่านะคะก็
เปิดไฟสิ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาคลีนห้องคุณย่าให้ใหม่กันนะคะ นะคะก็เคลียร์พัดลมเสร็จแล้ว
แม่เขาก็ด่า อะไรของมึงวะ
เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ โซฟากัน
ก็มีหมด
ไปเรียบร้อย ทีนี้มาตัวที่สองค่ะคุณค่ะ Oh my god มาค่ะ Big Cleaning Day นะคะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จส่วนหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคค่ะในส่วนมุมโซฟาตรงนี้นะคะ เราก็ เอาถอดไปซักแล้วก็มาเย็บใหม่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ แน่ <laughs> คุณย่าค่ะ โอเคค่ะนะคะสำหรับวันนี้ Big Cleaning ของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทำตั้งแต่เช้านะคะ จนถึงค่ำเลยดึกดื่นเลยนั่นแหละค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยสุดๆเลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นานแล้วนะคะ แต่ทำเพื่อคุณย่านะคะ happy ก็มีความสุขแล้วค่ะ อันนี้โซฟานะคะ ก็บอกเลยว่าต้องเรียกว่าลอกคราบกันเลย ใช้สุดฝีมือจริงๆค่ะ นี่โซฟาเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วก็นะคะบ้านเรานะคะเป็นบ้านกระแมมอญนะคะ เป็นสูตรโบราณนะคะทำมาประมาณ 70 ปีแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ในตัวของกระแมมอญก็ติดต่อเรามาได้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาดูบ้านห้องคุณย่ากันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง นะคะคลีนใหม่หมดเลยนะคะทำได้ดีที่สุดเท่าที่เราทำนะคะ คุณย่าก็จะได้นอนนะคะอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้นะคะ จบไปก็บอกเลยว่าเล็บนะคะ พังค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเดี๋ยวดิฉันมาทำอะไรแบบนี้